ท่าคุ้นๆนะครับผม ไม่ต้องถามครับว่าท่านี้เอามาจากไหน ท่าพี่น้องเขาเองนะครับ น้องแก้วตาทำประจำครับ ท่านี้คุ้นมาก โอ้กินน้ำแบบหล่อๆเลยครับ โอ้อะไรจะหล่อขนาดนี้ทำไมมันเก๊กจัง โอ้ครับท่ายืนกินน้ำเหมือนน้องสาวมากเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันน้องสาวทำอะไรอยู่ สวัสดีจ้าเร็ว
นายพ่อจะทำความสะอาดได้บ่นี่นาย
บอได้ <laughs> ว่าได้แท้ๆละ เห็นกล้องไม่ได้วิ่งมาเลย เห็นกล้องไม่ได้ครับเห็นกล้องวิ่งมาหาเลยครับ <laughs> วันนี้ขออนุญาตลากสู้สักหนึ่งวันนะครับ ให้ชินมากๆครับ ยิ่งชินมากยิ่งนิ่งครับ <laughs> แก้วแก้วแม่ต้อยแม่ต้อยมาแก้ว ดูปังอ่ะปังอ่ะ <laughs> มีโซ่ไม่ใช่ปัญหาครับโอ้โห <laughs> เล่นลุ่ม
เดี๋ยวพ่อจับ เฮ้ยรถพ่อหักไง เดี๋ยวพ่อจับล็อกไว้อย่าว่าอย่าน้อยใจพ่อนะ
นี่มีการยืนฟังยืนมองนะครับ มียืนมองคุณพ่อคุณแม่ด้วย
อย่างอนให้พ่อนะ
ตามแม่ต้อยเร็วเห็นแม่ต้อยมาแล้วแม่ต้อยมาแล้ว <laughs> เชี่ยแต่รถใส แม่ถ้าแต่เด็กน้อยเขาถ้าเขาถอยหลังแล้วเขาก็ควิดขานะ
แม่เขาเตะใครแม่ล่ะ
เขาถอยหลังแล้วเขาควิดขานะแบบคิดเกลือติ้งนะ เอาย่องย่อง มีเก๊กดูด้วย เหมือนเขาเล่นต่อสู้กับรถเข็นนะครับ <laughs> เล่นไปครับ เล่นไปความสูงของเขา เล่นไปครับ เล่นจะได้แบบเขาเล่นฝั่งนี้ครับคุณพ่อคุณแม่จะได้รีบทำความสะอาดแบบเร็วๆครับ
เขาเฮ็ดปากอีหยังเนี่ย
โอ้โหเขา แลนส้นกับรถเข็นอยู่ เฉียด
แต่ใช่ย่อยได้เนาะ
บ่ใช่ย่อยแล้ว มันทั้งสอง แก้วแม่ต้อยนี่แม่เห็นแม่ต้อยไหมน่ะ <laughs>
เตะเขาเนาะ
ขาหน้าขาหลังเตะได้หมด แม่เขาไล่อะแม่อีหลีได้เขาให้อารมณ์ค้างนะเขาก็ลังมันเลยนะ แล้วเขาสิไล่เอาได้
พอเพลง
เออ แห้งอุบาท
อีหยังจังสั่น มันไปเกลียดไอ้หยังรถอ่ะ
<laughs> เออ เขียดแห้งเขียดแห้งเขียดเขียด
มีน้ำแบบนี้
ปล่อยเลยเขาแม่นะเอง
เขียนแห้งเขียนแห้ง
แล้วแลนใส่จะได้ก็บาทที่บ้าน ถ้าเป็นอย่างแลนใส่คักแน่แท้
เขาสิแล่นไล่แม่ได้แบบต่อไป
มีหมูเลนนะ
ถ้าเบิ่งเขาสิไล่อะแม่เห็นบ่
ยา เอาแม่นเหลืองได
เขาสิไล่แม่ได้
พ่อ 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 หาเด้อขาหลัง
แล้วอย่างหนึ่งไปเล่นอย่างหนึ่งเอา ลองเบิ่งไผสิชนะไผ ลองเบิ่งพ่อกับแม่สิยอมแก้วตาบ่เอา
เขาว่าไงพ่อกับแม่จะชูแก้วตาแต่บ้อง
<laughs>
ให้ยอมก็ต้องยอมอยู่แล้วก็ยอมลูกสาวเนาะ สู้แล้ว ยังไงก็ยอมอยู่แล้ว
ยังบ่ทันจบกับรถเข็นอยู่เด้อนั่นยังเครียดไอ้รถเข็นอยู่นั่นเบิ่งเป็นยืนแนม
เดี๋ยวสิให้สู้ก็สู้มันเล่นเรื่องรถเข็นบ่เศร้าเลย
ชอบนะทั้งชอบนะ
เอ๊ะ ไปอยู่กับแม่ไป อยู่กับแม่ไป ไป ไปหาพี่แม็กไป หาพี่แม็กไป อยู่ไก่พี่แม็กนั่นแหละอยู่ไก่ FC วันนี้แหละ
ขึ้นเร็วขึ้นขอนไม้เร็ว ลงแล้วบ่ แก้วขึ้นขอนไม้เร็ว ยังปะตันตอนจบอีกสิบื้นไปนอเขานอ สิบื้นไปอีกอ๋อ ผูกก่อนครับผม เดี๋ยวคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดเสร็จก่อนค่อยปล่อยครับเพราะว่าตอนคืน ตอนกลางคืนจะไม่ผูกให้ช้าง จะไม่ผูกโซ่แก้วตานะครับผมแก้วตาเล็กอยู่ครับ ตอนกลางคืนจะไม่ผูกเด็ดขาดครับ ถ้าผูกจะผูกตอนเช้าแล้วก็พ่อแม่เฝ้าอยู่นี่ครับถึงจะผูก ก็ประมาณนี้ครับ ให้เขาชินนะครับ จะผูกถึงจะผูกแต่ว่าอยู่กับแม่เขาก็ไม่เป็นไรครับหายห่วง แม่เขาอยู่ใกล้ชิดตลอดเวลานี้ ไม่มีปัญหาครับ กินนมถึง แน่นอน วิ่งเล่นได้แน่นอนครับ ถ้า ตะกี้ไม่ผูกก็คงทำความสะอาดไม่ได้ครับนี่ เวลาผูกแล้วต้องรีบทำความสะอาด <laughs> โดนจับผูกหยุดซ่าไป 10% เลยครับ <laughs> โตเอาโตเอาเลยครับแก้วตาแก้วตาตอนนี้ก็ สูง ครึ่งจะครึ่งตัวแม่แล้วครับ สูงมากเลยครับ โตเอาโตเอาครับแป๊บเดียว อายุ1 ปีกับพลังอันมหาศาล ดูหน้า PFC ดูหน้าแม่แก้วตาครับ ดู มุมนี้บางมุมคล้ายคล้ายแก้วตาเลยครับ เหมือนกันเป๊ะเลย ส้นดากพ่อ ห่วงนั่นน่ะ <laughs> อยากเล่นน้ำดิ ครับสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ดูคลิปน้องแก้วตากันด้วยนะครับผม วันนี้ก็ สวัสดีบ๊ายบายไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม